กองทัพภาคที่หนึ่งพร้อมยกระดับความเข้มข้นหากกัมพูชายังรุกล้ำอธิปไตยไทยยืนยันจะจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายและจะไม่เป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้ว
พลตรีสุรวิชญ์แดงจันทร์เสนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่งแถลงประณามกัมพูชากรณีสถานการณ์ชายแดนที่บ้านหนองยาแก้วและบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วโดยระบุว่าเป็นการยั่วยุและเป็นบทพิสูจน์ความไม่จริงใจของกัมพูชายืนยันว่ากองทัพภาคที่หนึ่งปฏิบัติตามกฎกติกามาโดยตลอดแต่การที่กัมพูชานำเยาวชนเด็กผู้หญิงพระสงฆ์มายั่วยุไม่ใช่สิ่งที่อารยประเทศปฏิบัติต่อกันพร้อมขอประณามไปถึงผู้นำกัมพูชาที่ปล่อยให้เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นในพื้นที่อธิปไตยของไทยโดยไทยใช้ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนในการสลายการชุมนุมอย่างมีขั้นตอนไม่ใช่ปฏิบัติการทางทหารที่ผ่านมาฝ่ายไทยใช้ความอดทนสูงและการปฏิบัติการเป็นไปตามขั้นตอนจากเบาไปหาหนักแต่ฝ่ายกัมพูชาไม่ได้ใช้กำลังทหารเพราะทหารต้องปฏิบัติต่อทหารนั่นคือสิ่งที่ควรยึดถือปฏิบัติขณะเดียวกันทหารและตำรวจกัมพูชาไม่ได้ห้ามปรามแต่กลับช่วยรื้อแนวลวดหนามยืนยันว่าการใช้กระสุนยางและแก๊สน้ำตาไม่ทำให้บาดเจ็บสาหัสตามที่กัมพูชากล่าวอ้างพร้อมย้ำว่าในวันนี้หากเกิดเหตุการณ์เช่นเดิมอีกก็จะยกระดับมาตรการความเข้มข้นตามขั้นตอนที่เหมาะสมฝั่งไทยยืนยันจะไม่ยอมให้ฝั่งกัมพูชายั่วยุหรือละเมิดอธิปไตยของไทยหากมีการละเมิดจับกุมได้ก็จะจับทันทีอย่าทำเป็นเด็กงอแงขี้ฟ้องนำภาพไปฟ้องประเทศนู้นประเทศนี้